ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาเจอกับตู้เย็น Hitachi Defrost นะครับ ขนาด หกจุดหก คิว นะครับ หนึ่งประตู ตัวนี้ใช้เป็นน้ำยา อาร์ หกร้อย นะครับ นี่นะครับ อาร์ หกร้อย อาการก็คือ ผู้ใช้นะครับ เอามีดแทง ช่องฟิตนะครับ ตรงนี้ฟิตรั่ว นะ นะครับ นี่นะครับคำเตือน ห้ามใช้ของมีมีคมนะครับ กระเทาะน้ำแข็งหรือแซะน้ำแข็งออกนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ให้แน่ใจก่อนว่าน้ำยามันหมดแล้วจริงๆนะครับ เราก็ถ้าไม่แน่ใจเราก็ปล่อยอีกรอบนึง ครับ ตัดออกแล้วก็ นี่ครับมีช่อง service valve เราก็ตัดออกนะครับ ติดไฟด้วยนะครับ อันตรายนะครับ ต้องระวัง ถอด service valve ออกมานะครับ แล้วก็ถอดสแตนเน่นะครับ ทีนี้ก็ตัดเลย นะครับสาร อาร์ หกร้อย มันติดไฟนะครับ ต้องระวัง อันนี้ซ่อมสไตล์ผมนะผมจะถอด ถอดตรงนี้ออก ถอด service valve ถอดแล้วก็จะเชื่อม service valve ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยน strainer ใหม่ ทุกครั้งนะครับ โอเคแคปคิ้ว แล้วเราก็ไป นี่นะครับ เราก็ไปช่องฟิต ต่อเลย ช่องฟิตนี่เราก็ เอาไฟ เบาๆนะครับไฟลนลนแล้วก็ขัด เอาแปรงแปรงเหล็กขัดนะครับ เนี่ยครับผมเปิดไฟเบามากๆนะครับ ตัวนี้นะ จะเปิดไฟเบามากๆแล้วก็ใช้แปรงเหล็กขัดนะครับ ลนไปก่อน ถ้าลนนานเนี่ยช่องฟิตทะลุนะครับ ต้องทำค่อยๆทำ อย่าลนตำแหน่งเดียวนานเกินไปนะครับแล้วก็หาผ้ารอง มีน้ำยาค้างอยู่เลยนะครับ แล้วก็ขัด เนี่ยครับ ขัดให้เห็นใน พื้นอลูมิเนียมแบบชัดเจนนะครับขัดให้เหลือแต่พื้นอลูมิเนียมนะครับ เราก็ทำการปะนะครับ เป่าให้ร้อนก่อนนะครับเป่าให้บริเวณพื้นผิวร้อนยกออก เป่าให้ร้อนยกออกนะครับ ดูนี่อลูมิเนียมละลายไปแล้ว นะครับถ้าจี้ไว้นานมันจะ ช่องฟิตมีโอกาสทะลุได้นะครับ เนี่ยครับเรียบร้อย นะครับเข้าไปดูกัน นี่ครับ แผลก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ถ้าฝีมือดีกว่านี้หน่อยก็จะสวยกว่านี้หน่อยนะครับก็ผมก็ประมาณนี้แหละ นะฮะปิดสนิทแน่นอน อย่างนี้ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยน strainer ใหม่ นะครับ เปลี่ยน strainer ใหม่เลยก็คือ เราจะใช้หัวสอนตัวเนี้ย จับ strainer สองทางนะครับ นี่นะครับ strainer สองทางก็คือตัวเนี้ย เป็นเข้าสองแล้วก็ออก ไปไป cap tube หนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นท่อเล็กตรงนี้นะครับ ท่อเล็กตรงนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ออกมาจากท่อ อ่าท่อไฮนะครับ ท่อแรงดันนะครับ ท่อแรงดันก็จะมาเข้านี้ นี่มา นี่นะครับ ตัวนี้ท่อ cap tube ผมก็จะใช้เป็นคัตเตอร์ตัดแล้วกัน นะครับ ตัดข้างบนแล้วก็อ้อมลงมาตัดข้างล่าง อย่างนี้นะครับ พอตัดเข้าแล้วเราก็ใช้ครีม ใช้ครีมหัก นี่ครับมาดูใกล้ๆฮะ ใช้ครีมหัก หักออก นี่นะครับก็จะเห็นรูนะครับเมื่อกี้เราใช้ ตัดปากมันก็จะปิดไปแล้วนะครับ เห็นไหมปากสแตนเนอร์ก็จะปิดไปแล้วเราก็ตัดออกนะครับ ให้ปากไอตัวนี้นะครับปากตัวท่อ cap tube เนี่ยยังเปิดอยู่นะครับ เลื่อนบิดนิดนึงนะครับ ตัวนี้โอเค แล้วก็ปลายนี้ก็ใส่เข้าไปที่ ปลายท่อ นะครับ ฝั่งหนึ่งก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะ ทำการ เชื่อม
ดูดูจับตาใกล้ไหม
ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วข้างล่าง โอเค ครับแล้วก็ดูรอยเชื่อมนะครับ มาตรวจสอบดูรอยเชื่อมดูว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ โดยใช้กระจก นะครับ ผ่านหรือไม่นะครับ แล้วก็มาดู ข้างหลัง อันดับต่อไปเราก็ใช้หัวสอนตัวนี้นะ หัวสอนแล้วเราก็ถอด ถอดจุกออกนะครับ ถอดไส้มันออกแล้วเราก็ มา เชื่อมที่ท่อ service นะครับ ครับเรียบร้อยเราก็ตรวจดู รอยเชื่อมนะครับ ว่าได้ไหม ไม่มีรั่วไม่มีอะไรก็โอเค ครับ แล้วก็รอให้เย็นแป๊บหนึ่ง นะครับ อันดับต่อไปนะครับเราก็เอาเกจมานะ เกจมาแล้วก็เตรียมแว็กนะครับ เราก็ใส่ ใส่จุกคืนกัน นะครับ ใส่จุกฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ไปใส่จุกฝั่งนู้นต่อนะครับ โอเค ปิดฝาไว้ครับฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับสายสีน้ำเงิน ต่อเข้า service valve ได้เลย ขันเข้าแน่นๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งสีเหลืองก็มาเสียบใส่ปั๊มแว็กสุญญากาศนะครับ <coughs> เสร็จแล้วเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดวาล์ว นะครับ เครื่องก็จะแวก อากาศออกจากท่อนะครับ แล้วก็รอไว้ อ่ารอทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับ อาร์ หกร้อย ตัวนี้ ครับ ระหว่างที่เรา อ่า ปั๊มนะครับ อ่า ปั๊มแว็ก ให้เรานะครับใช้ อ่า hot air นะครับ เป่า ไล่ความชื้นออกจากช่องฟิตด้วยนะครับ ให้มันออกไปตอนระหว่างแว็กนี่แหละครับ ค่อยๆเป่าไล่ไป ระวังมันร้อนนะครับ hot air มันร้อนมากเลย ถ้าใครไม่มี hot air ก็เอาเป็นไดร์เป่าผมไปก่อนแล้วกัน ได้อยู่ นะครับ โอเคครับ หลังจากแว็ก ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบดูนะครับ ดูที่เข็ม นะครับ เข็มไปที่ลบสามสิบ แล้วก็เสียงแว็กก็จะเงียบนะครับ เสียงเครื่องแว็ก เราปิด ปิดวาล์วไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็เปิดวาล์ว เสียง เสียงเครื่องจะไม่เปลี่ยน นะ เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะครับ ทิ้งไว้เลย แล้วมาปิดเครื่อง นะฮะ อันดับต่อไปเราก็เอาน้ำยา อาร์ หกร้อย นะครับ มาใส่ เพื่อ เติมน้ำยาเข้าไปหลังจากแว็กแล้วนะครับ แป๊บนึง ไล่อากาศก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆเติม เติมเข้าไปนะครับ ค่อยๆเปิดเบาๆ ให้มันค่อยๆเข้าไป โอเค เข้าไปจนเสียงเงียบแล้วนะครับ เราปิดวาล์วประมาณนี้ครับ ประมาณยี่สิบห้า ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กในเครื่องได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับรอคอมเพรสเซอร์ทำงาน อ่าตอนนี้คอมทำงานแล้ว นะครับ แรงดันก็จะลงมานะครับ ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าให้มันติดลบ ก็พอนะครับ อย่าให้มันติดลบต่ำกว่าศูนย์ก็พอก็เติมเข้าไปนิดหน่อย นะครับค่อยๆเติมเข้าไป ครับ อย่าให้น้ำยาติดลบก็พอครับ นะครับแล้วเราก็ไปดู ข้างในนะครับ จับดูข้างๆตู้ร้อนหรือเปล่า ไปดูข้างในนะครับอ่าตรงที่ท่อฉีดนะครับ ฟังเสียงนะฮะ ฟังเสียงฉีดนะครับเสียงฉีดมัน มันจะฟิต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 ประมาณเนี้ยครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้เหมือนอ่า strainer ยังจะ มีการตันอยู่หน่อยนึงนะครับ ฟิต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  ความเย็นก็เริ่มมานะครับ มันฉีดเหมือนมันยังไม่ต่อเนื่องนะครับเราก็ไปทำการ นี่ครับ ไปทำการ นะครับมันจะมาตันช่วงนี้นะครับ ถ้าถ้ามีสิ่งสกปรกอะไรมันจะมาตันช่วงนี้ทำให้ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปไม่คล่องนะครับ เสียงฉีดไม่ลื่นแล้วก็เปิดวาล์วแล้วก็ นี่ครับ ไล่ ไล่สิ่งสกปรกออกจาก strainer ก่อนนะครับ แล้วก็ไปฟังข้างในนะครับ แล้วก็ประกอบกับการค่อยๆเติมน้ำยาไปด้วย ครับก็ แตะแตะดูตรงไอ้ที่มันเป็นท่อฉีดมานี่นะครับ ท่อเอ่อท่อเล็กๆเนี่ยฉีดมาเนี่ย แล้วก็แตะดูว่ามันเย็นเจี๊ยบขึ้นมาไหมนะครับเย็นเจี๊ยบขึ้นมามันจะ น้ำแข็งก็จะเกาะ บริเวณเนี้ยทำให้มันลื่นๆนะครับ เนี่ยเริ่มมาแล้ว นะครับเสียงฉีดเสียงฉีดเริ่มคล่องแล้วนะครับหลังจากที่เราไล่ชื้นไล่ตันไปนิดนึง มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับเย็นขึ้นมาแล้ว แตะดูครับเอาหลังมือแตะดูครับเย็นขึ้นมาเลย นะครับอ่าเนี่ยเริ่มเย็นเริ่มเย็นมานี่แล้ว
เรียบร้อยครับ
ครับ แล้วก็มาสังเกต แตะบริเวณข้างตู้ดูนะครับ ว่ามันจะมีความอุ่นขึ้นมานะครับ เพราะว่าท่อมันระบายความร้อนนะ มันจะอุ่นขึ้นมานะครับ บริเวณนี้อุ่นขึ้นมา แล้วก็สองข้างเท่ากัน นี่จะอุ่นขึ้นมาครับ น้ำยาก็จะอยู่ประมาณศูนย์นะครับ ประมาณศูนย์พอดีแรงดันตอนขณะเดินเครื่องนะครับ จะอยู่ประมาณศูนย์นี้ ครับ แล้วเราก็สังเกตดูว่าเข็มมันตกไหมอะไรไหมนะครับ แล้วผมก็จะใช้นี่นะครับเทอร์โมมิเตอร์ อ่า thermo นะครับ วัดดูวัดอุณหภูมิดู ภายในนะครับ ลองจับดูนะฮะ เริ่มลื่นๆมานะครับ แล้วก็ลอง มาแตะตรงนี้ดูนะครับ ดูว่าอุณหภูมิจะลงไปได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิห้องอยู่ที่สามสิบองศานะครับ ปิดไว้ เลยดูเรื่อยๆนะครับ อาร์ หกร้อย นะฮะดูว่าตู้นี้ จะจบหรือเปล่า นะครับ จะจบภายใน
การตำรวจ
วันนี้หรือเปล่านะครับ จะจบภายในวันนี้หรือเปล่า
อยู่บน
รอดูนะครับ
บอสเขาไปหาเจ้าหน่อย
ครับ นี่ก็เปิดมาได้สักพักนะครับ ก็อุณหภูมิติดลบไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ลองเปิดดู นะฮะ ดูของความเย็นออกมา ลื่นๆเลยนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะ น่าจะลองเปิดทิ้งไว้ก่อน เปิดทิ้งไว้นานๆนะครับ ตัวนี้ รีบส่งงานไม่ได้นะครับ ต้องรอ นะครับ เสียงฉีดก็ลื่นดีนะครับ โอเค